พระราชินี พระองค์ทรงศรีสง่า สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ขวัญราชาแห่งฟ้าสยาม พระพักตร์เพลิดเพลิวประหนึ่งดวงแก้วแวววาว พระทัยดังน้องนรา พระนางเทพธิดาโส พิน พระราชินี พระเป็นศักดิ์ศรีของชาติ ประทับพระราชอาสน์เบื้องซ้ายกษัตริย์ราชวงศ์จักริน บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ทั้งแผ่นดิน น้ำพระทัยแผ่ไปสิ้นชโลมพื้นดิน ของไทย 3 มิถุนาที่คายุกา องค์ราชินี ราชไทยแซ่สองยินดี น้อมเกล้า ถวายพระพรชัย ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานแสนงามสืบไป ขอองค์พระรัตนตรัยปกป้องคุ้มภัยให้ทรง สุขี พระบารมี จักรีมหาราชา สมเด็จพระนางเจ้า
ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญผู้แทนนักเรียน อัญเชิญกรวยถวายพระพรขึ้นสู่บริเวณโต๊ะพิธี ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญคุณครูนเรศ พรหมบุตร และคุณครูอุดมศรีปั้นวง ผู้แทนครู วางพานพุ่มถวายพระพร ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญซิสเตอร์ดร.จารุณีกิจบำรุง ผู้อำนวยการโรงเรียนไตรราชวิทยา ประธานในพิธี เป็นประธานในการวางพานพุ่ม ถวายพระพร เปิดกรวยถวายพระพร และอ่านบทอเสรวาทถวายพระพร ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
เฉลิมพระชนมพรรษาราชินี ดลดิถีสิริสวัสดิ์นิรันตศัย เฉลิมพระยศปรากฏก้องเกรียงไกร เฉลิมพระนามถวายเฉลิมชัยถวายพระพร เอกอัครนารีจักรีนาถ คู่ปรมีจักรีราชอดิศร ทรงภักดีองค์ภูมินทร์บดินทร ทรงอาทรทรงพิทักษ์องค์จักรี พระปรีชาทรงเชี่ยวชาญการทหาร องครักษ์พระภูบาลเปี่ยมศักดิ์ศรี เสริมส่งพระบุญญาบารมี ทั่วธานีแซ่ซ้องเกียรติก้องไกล พระประสงค์จำนงใดให้สัมฤทธิ์ เทพประทานพรสฤษดิ์วิจิตรสมัย จตุรพิธพรดลมงคลชัย สถิตเป็นมิ่งขวัญไทยนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ซิสเตอร์จารุณี กิจบำรุง ผู้อำนวยการโรงเรียนไตรราชวิทยา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง และนักเรียน รวมทั้งเจ้าหน้าที่พนักงานโรงเรียนไตรราชวิทยา